สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวเจ้าหอมสยามเด้อเพิ่นเริ่มออกแล้วจ้า เห็นบ่พี่น้องค่ะ เริ่มออกห่วงแล้วพุ่น มื้อนี้แม่ใหญ่เก่งสิมา ให้เบิ่งว่า การเก็บพันธุ์ปนเป็นจั่งใด อ่าโซนด้านนี้เด้อพี่น้อง ด้านนี้เพิ่นเก็บแล้วนี่ รอบแรกนี่ แต่ว่าให้นี่บ่ทันได้แล้วพี่น้องจ้าสิมาให้เบิ่งว่า พันธุ์ปนเพิ่นเป็นจั่งใดนี่เพิ่นสิโกโดเกเดกว่าหมู่นี่พี่น้องค่ะ เห็นบ่นี่นี่อืม พุ่นพี่น้องค่ะ นี่เห็นบ่ เขาที่ปนก็งามงามเด้พี่น้องค่ะแล้วเบิ่งแหน่ เอ้ย แต่แต่ละเงานี่ย่างคักเลยเด้พี่น้องนี่พันธุ์ปนต้นเขาสิออกเหลียงๆแน่ เออถ้าถ้ามันไปปนกับเขาสูงก็ไคแน่เด้อพี่น้อง ถ้ามันปนกับเขาเตี้ยๆนี่ก็ตกไกลเด้ ถ้าพี่น้องเฮ็ด เฮ็ดอันเขาเตี้ยๆแห้งจังซี่มันมันเบิ่งบ่ชัด ถ้าถ้าเป็นหอมสยามนี่ อันเพิ่นสิเตี้ยกว่า ถ้าเป็นมะลิ เป็นพันธุ์ปนเพิ่นก็สูง ถ้าเป็นกอขอพันธุ์ปนเพิ่นก็สูง นี่สิเห็นได้ชัดนี่พี่น้อง เห็นบ่โกโดเกเดกว่าหมู่นี่ พันธุ์ปนพี่น้องจ๋าต้องขยันเอาพันธุ์ปนออกค่ะพี่น้องคะนี่ นี่พันธุ์ปน เพราะว่าแต่ก่อนไฮ่นี่นี่เฮ็ดข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องคะเฮ็ดมาเป็นสามสิบสี่สิบปีนี่ไฮ่นี่ มันมันบ่ตายเด้พี่น้องเขามันมันตกลงไปในในนาเฮานั่นหลายปีมันบ่ตายง่ายบัดนี้ บทผลสิเกิดก็เกิดเด้นี่ นี่ทางนี้แม่ใหญ่เก่งบ่ทันได้เก็บแล้วนี่มันยังมีพันธุ์ปนอยู่พี่น้องค่ะ อืม มื้อนี้แช่น้ำอยู่เบิดมื้อเลย มื้อวานนี่ก็แช่เทิงเทิงใส่ปุ๋ยรับรวงเด้อพี่น้องค่ะ เบิ่งหอมสยามถ้าเฮาเอาออกแล้วมันก็งามเด้อพี่น้องเบิ่งแหน่ เอาออกแล้วเพิ่นก็อันเสมอกันงาม ห่วงเพิ่นกำลังออกกำลังงามเด้อพี่น้องค่ะแล้วเบิ่งแหน่ ตาสะออนคือหยังนี่ เป็นขาวดำนี่ดำแรงๆพี่น้องจ๋านี่มีเกียงใส่เบิ่งว่า อัน เขาปนเม็ดหนึงนี่พี่น้องถ้าถ้าเขาได้ตกในไหนาเฮาถ้าเขาได้เกิดเนาะ เขาเม็ดหนึงนี่บ่ต่ำกว่าสิบถึงยี่สิบ อืมอย่างต่ำเลยนี่ยี่สิบต้น กอหนึ่งเลยกอเป็นกำแล้วเบิ่งนี่แม่ยายเกียงสิให้เบิ่งว่า เก็บพันธุ์ปนออกแล้วสิเป็นจั่งใด หาทางปีนกันแท้ก่อนพี่น้องจ๋า สิให้พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้กำลังเก็บพันธุ์ปนของหอมสยามอยู่ นี่ อุปกรณ์ นี่เห็นบ่มีตาอัน งามๆเด้พี่น้องแล้วเบิ่งแหน่แบกให้งัวซะแล้วแม่ยายเก่งก็เก็บจังซี่ทุกปี เบิ่งแหน่พุ่น มีแต่ต้นงามๆซั่นเด้ปน เพราะว่า เพราะว่าโซนนี้นี่แม่ใหญ่เก่งใส่ ใส่ข้าวเหนียวมาเนาะแต่ละปีใส่ใส่มาสะสมจักว่าจักปีเนาะพี่น้องจ้า อืม เพิ่นก็เกิดแล้วเฮาก็บอกบ่ถูกเนาะพันธุ์ข้าวเฮาก็ว่าเฮาเก็บดีอยู่แล้วหอมสยามแหม เอามาบ่มีพันธุ์ปนพู้นแหล้วแต่ว่ามาลงนำไร่นาคือเฮาขาบ่เบิดพี่น้อง เวลาพี่พี่น้องได้สายพันธุ์ไปจั่งซี้ มันก็บ่แม่นว่าสิสิเป๊ะเนาะบ่แม่นว่าสิบ่ปนมันก็ต้องมีพี่น้องคะมันต้อง สองปี กะว่าเฮาเก็บพันธุ์ปนนี่ลงเก็บพันธุ์ปนนี่อยู่จักสองปีเขาสองปีแล้วก็ใส่หม้องเก่าเด้มันค่อยสินิ่ง คันคันไปใส่หม้องใหม่ใส่หม้องใหม่ที่มีข้าวตัวอื่นอีกมันก็คือเก่าพี่น้องจ๋ามันก็ต้องมีบ่มีหน่อยก็มีหลายแค่นั้นแหละ มันก็แล้วแต่สภาพนาเนาะพี่น้องนี่เห็นบ่มีเก่งอัน ได้แล้วก็ก็หอบมาข้างเทิงเห็นบ่ นี่มีแต่พันธุ์ปนได้สิแบกไปให้งัวพี่น้องจ๋านี่เห็นบ่ นี่คันเอาออกแล้วเพิ่นก็งามแต่เพิ่นเพิ่นสิเก็บทอกันเบิด คันเลี้ยวไปคันเลี้ยวไปคันคันคันมันสูงกว่าหมู่นั่นแหละพันธุ์ปน ย่างใส่เลยนี่แม่ใหญ่เก่งใส่เบิ่งนี่เห็นบ่ นำกันแท้นี่มื้อนี้สิพาชม การเก็บพันธุ์ปนเวลาอั่นเอาเกี่ยวน้อยๆเด้อพี่น้อง เอาเกี่ยวน้อยๆลงไป เกี่ยวต่ำๆเลย เวลาเพิ่นลูกเพิ่นเกิดน่ะมันสิบ่ได้ มันสิบ่ได้สุกทันยามเฮาเอารถเกี่ยวจั่งซี้นะย้านย้านลูกเพิ่นเกิดเนาะพี่น้องนี่นี่เห็นบ่นี่ มีแต่แม่ใหญ่เก่งหอบมาทั้งนั้นนี่ แค่หม่องละกำละกำเด้อพี่น้องหม่องละหม่องละเม็ดแหมที่เพิ่นแตกกอแหมให้เบิ่งแหน่ เห็นบ่เอาพันธุ์ปนออกแล้วก็งามเด้นี่ แถวแถวทางนี่ เอาพันธุ์ปนออกแล้วก็งามจ้ะเห็นบ่ เขากำลังออกมันงาม อืม เม็ดข้าวแหม เฮ้ยตาสะออนลมปลิวไสวอยู่พี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่ นี่เห็นบ่นี่ มีแต่พันธุ์ปนเดี๋ยวบ่ต้องเสียดายเด้อพี่น้องมันงาม แบกให้งัวจ้า แบกให้งัวเลย ให้งัวกิน อืมบ่บ่ต้องคันเฮาแบกออกได้ก็ดีแบกออกไปให้งัวถ้าเฮา ตัดอันตัดแล้วก็แช่ในน้ำก็ย้านหนูไปเฮ็ดรังใส่ต้นข้าวอีกจ้าพี่น้อง ก็ขยันแหน่ขยันเอา แบกมาทิ้งใส่ ใส่อันคันแท้แหมพี่น้องแล้วเบิ่งแหน่แต่ละต้นแหม เก็บทุกปีเด้อพี่น้องนี่ปีกายมีก็มีเก่งก็เก็บอืม นี่บางทีมัน ข้าวเบาหมู่นี่เฮาก็บ่เคยใส่เด้ จักมันมาจั่งใดเนาะ เม็ดเดียวนี่ก็ออกไปบ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่เก่งสิให้เบิ่ง แต่ว่าข้าวโตอื่นบ่ทันได้โคบปานใดข้าวโตอันหอมสยามนี่ เพิ่นกำลังออกแล้วพี่น้องที่ที่หมู่เฮาดำเด้ แต่ว่าหมู่หว่านก็บ่ปานใดคันหมู่ใดเฮาหว่านละล่ะก็บ่ทันได้ออกพี่น้องก็บ่ทันได้ออกดี แต่ตัวนี้เฮาดำ เฮาดำแต่หัวปีตั้งแต่แล้งๆอยู่พู้นจ้ะ เพิ่นก็เพิ่นก็เลยออกก่อน แต่ว่าเพิ่นก็ ระยะ เกี่ยวกับไล่ๆกันระยะเดียวกันนั่นแหละ อืม เพิ่นเป็นข้าวที่ไวเสียงเนาะพี่น้องเนาะถึงเวลาเพิ่นก็ได้เกี่ยว ต้องเกี่ยวอันหอมสยามก่อน จากนั้นก็เป็นมะลิมะลิใหญ่จั่งซี้แหมจ้านี่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ มีแต่แบก แบกในกลางพู้นล่ะ แบกมาเด้พี่น้อง บ่เอาออกบ่ได้เฮ็ดสายพันธุ์น่ะนะอยากกินข้าวแซ่บน่ะนะพี่น้องต้องขยัน สิว่าโอ้ยมีแต่พันธุ์ปนปีหน้าบ่เอาดอกบ่แม่นเด้พี่น้องจ้าพันธุ์ของเพิ่นมันก็ดีอยู่ พันธุ์หอมสยามเพิ่นก็ดีอยู่สำคัญว่าเฮาเอามาน่ะมาลงแปลงนาของเฮาจั่งซี้ มันมาปนอยู่นาเฮานำแหน่แล้วเฮาก็ ทุกปีเฮาก็ต้องเอาพันธุ์ปนออกแม่ใหญ่เก่งสิบอกตลอดว่า ต้องเก็บพันธุ์ปนสองครั้ง แต่ครั้งแรกนี่ก็ยังบ่มั่นใจเด้พี่น้อง อืมได้ได้ครั้งแรกแล้วนี่ ได้ครั้งแรกแล้วนี่แม่ใหญ่เก่งก็ต้องอีกรอบสองเดี๋ยวอีกจักประมาณจัก ห้ามื้อหรืออาทิตย์หนึ่งนี่ก็ต้องมามาสำรวจอีก ต้องลงสำรวจแปลงอีกจ้าพี่น้องคะว่าเออมันเล็ดลอดบ่ลางเที่ยตาเฮาบ่ดีเนาะตาเฮาบ่ดีเหลียวบ่เห็นจั่งซี้ มันก็เป็นไปได้นี่ แม่ใหญ่เก่งให้เบิ่งว่าเอ่อวิธีการที่แม่ใหญ่เก่งน่ะเฮ็ดแบบใดคนอื่นเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดก็เม้นให้ฟังแหน่เด้อจ้า เอฟ ซี ผู้เพิ่นอั่นเฮ็ดแบบ อย่างอื่นแม้ว่าเพิ่นเก็บพันธุ์ปนแบบใดก็บอกแหน่แม่ใหญ่เก่งบางทีก็บ่รู้คือกันเราต้องมาแลกเปลี่ยน เอ่อความรู้กันแหมมันค่อยสิเป็นความรู้ใหม่เนาะพี่น้องเนาะอืม นี่เด้อแม่ใหญ่เก่งให้เบิ่งเด้อจ้านี่ เห็นบ่ งามเด้เอาเอาพันธุ์ปนออกแล้วมันงาม ถ้าถ้าบ่เอาพันธุ์ปนออกนี่โกโดเกเรจนจนใจท้อพู้นเด้พี่น้องจนว่าโอ้ย อิหยังคือเป็นจั่งซี้ข้าวอิหยังคือเป็นจั่งซี้จั่งซี้นะ เอาออกเด้อพี่น้องเอาออก อืม ตัดออก ถ้าถ้าเฮาไปรอว่าอุ้ยอยากได้อยากได้สองเด้งจั่งซี้แหม อยากได้แบบว่าเออข้าวโตพันธุ์ปนนี่ก็อยากได้ให้มันแก่จั่งค่อยไปเก็บยาเด้อพี่น้องเอาบ่ทันจ้ะฮอดตรงนั้นนี่เฮาเอาบ่ทัน ถ้าผู้ใดมีข้าวหลายแฮ่งเอาบ่ทันคักคันสิคิดว่ายามยามข้าวแก่ทั้งสอง เอาบ่ทันดอกพี่น้องแม่ใหญ่เก่งเคยเฮ็ดแล้วจ้ะเสียถิ่มซื่อๆนี่ต้องรีบเลยถ้าถ้าแบบว่า แบบว่าคันมันเห็น เห็นโพนี่ บ่ต้องช้าพี่น้องจ๋าเห็นตอนใดก็เฮามาเห็นตอนใดก็เอาออกตอนนั้นเลย เฮาสิบ่ได้ เสียใจ ข้าวเฮาสิบ่ได้ปน อันนี้ขอขอฝากไว้เด้อพี่น้องค่ะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เด้อที่เพิ่นติดตามมีเก่งเพิ่นอันโทรมาอัน อันจับจองพันธุ์ข้าวด้วยจ้า ปีนี้แม่ใหญ่เก่งบอกทุกคลิปเลยว่าปีนี้พันธุ์ข้าวแม่ใหญ่เก่งบ่หลาย อืม บ่หลายปานใดจ้า เพราะว่ามันแล้งอะล่ะ ก็สิได้แหน่ ขอบคุณ เอฟ ซี ผู้เข้ามาใหม่เด้อผู้ผู้กำลังแบบว่า คิดคิดอยู่จั่งซี้ ว่าเออสิเอา ก็เอาของผู้ใดจั่งซี้ก็เบิ่งก็เบิ่งคลิปดีๆก็เบิ่งเอ่อเฟซดีๆว่า แต่ละช่องเพิ่นเฮ็ดแบบใดจั่งซี้เด้อพี่น้องเบิ่งดีแล้วมันค่อยสิบ่ได้เสียใจนะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องค่ะ